สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้จ้า วันนี้ไม่เข้าครัวนะคะ แต่เข้าสวนกัน ไปปลูกต้นไม้กันจ้า ค่ะก็สำหรับคลิปวันหยุดในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมาดูรีวิวการปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หญิงสั่งมาเพิ่มนะคะ หลังจากปลูกไปบ้างแล้วบางส่วนแล้วดูการเจริญเติบโตของเขา ดูว่าตัวเองจะเลี้ยงต้นไม้ได้สวยไหมรอดไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นล็อตที่สามแล้วที่สั่งมาเพิ่มนะจ๊ะ เป็นคนชอบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยสะดวกที่จะออกไปหาธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็ให้ธรรมชาติมาหาเรานะคะ ตอนนี้ก็สะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถสั่งต้นไม้ออนไลน์ได้แล้ว ต้นที่ไม้ที่หญิงจะใช้เลือกปลูกในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นต้นปาล์มเหลือง คุณสมบัติของเขาก็นอกจากให้ความสวยงามร่มรื่นนะคะ ทำให้เราดูสดชื่นไปด้วยกับความเขียวขจีของเขา ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ เป็นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศนะคะ สามารถปลูกในที่ร่มลำไรได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เรียกว่าหมากเหลือง ปาล์มหมากเหลืองนะคะ วันนี้สั่งเข้ามาใหม่จำนวนสิบต้นค่ะ ก็จะเป็นกอแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่หญิงปลูกไปแล้วนะคะ นอกจากส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ท่านเพื่อนท่านไหนสนใจหญิงจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปสั่งกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่หญิงปลูกไปบ้างแล้วนะคะ และส่วนนี้ก็คือในส่วนของที่ปลูกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ความเจริญเติบโตของเขาก็ประมาณนี้ ตอนรับเข้ามาแรกๆก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณความสูงหนึ่งเมตร ต้นก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ปลูกในร่มนะคะ ก็ได้แดดบ้าง เป็นแดดรำไรนะคะ ไม่ถึงกับแดดจ้า เราสามารถปลูกพืชแซมได้นะคะ เพื่อ ยึดหน้าดินไม่ให้แห้งจนเกินไป เขาไม่ต้องการน้ำมากมายนะคะ ประมาณสามวันลดทีนึงก็ได้นะคะเพื่อนๆ เหล่านี้ก็เป็นหน้าตาของส่วนที่ปลูกไปนะคะ ก่อนหน้าที่ล็อตล่าสุดนี้จะมานะ ความสูงก็สูงขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะคะ จากประมาณ แปดสิบ เซนก็สูงขึ้นมาอีกสัก สิบยี่สิบ เซนอยู่นะคะ ที่ร้านก็จะปลูกไม้อื่นแซมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงในร่มได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านไม่มี พื้นดินนะคะ ที่จะลงต้นไม้เราส่วนใหญ่ก็จะปลูกในกระถางนะจ๊ะ อันนี้เป็นกระถางที่เว้นว่างไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะปลูกอย่างอื่นไป แต่ว่า เอ่อพอมันโตขึ้นมากเราก็จะ ถอนออกแล้วค่ะ แล้วก็จะนำอันอื่นมาปลูกหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะคะ อันนี้ก็จะต้องถอนออกเหมือนกันนะคะ เตรียมดินไว้ครึ่งกระถางนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเอาปาล์มเหลืองลงไป เราก็จะกลบดินทับอีกทีนะคะ แต่จะไม่ทำให้มันเต็มกระถางนะ ให้มันกลบลงไปประมาณสามในสี่ส่วน เหลือไว้สำหรับดินยุบแล้วเผื่อรดน้ำจะได้ไม่กระชอกด้วยนะคะดิน ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านนอกระเบียงร้านนะคะ ระเบียงที่หญิงทำไว้สำหรับให้ลูกค้านั่งชิลๆด้านบนนะคะ ก็คือเป็นชั้นลอยขึ้นมาจากพื้นร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะนำต้นไม้เหล่านี้นะคะ หรือหมากเหลืองเหล่านี้ไปปลูกกันจ้ะ ไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ลงกระถางเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนไหนที่มันกอใหญ่นะคะ คือแน่นมากๆ หญิงก็จะแบ่งออกเป็นสองกอย่อยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาของส่วนที่แบ่งออกแล้ว เขาไม่ตายนะคะ เพราะว่าที่เขาให้มานะ มันจะมีดินโอบมาอุ้มมาอยู่แล้วนะคะ เราก็แบ่งออกได้เลยนะคะ มันจะมีรากฝอยออกมาเต็มเลยนะคะ ในส่วนของกอนี้ หญิงลงกระถางใหญ่ หญิงก็จะไม่แบ่งนะคะ ปลูกทั้งกอเลย ถ้าเราปลูกในร่มลำไรแบบนี้นะคะ มันก็จะให้ที่สีเขียวสดมากๆเลยนะคะ มันก็จะไม่ออกเขียวปนเหลืองเหมือนโดนแดด ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่แยกออกมาจากกอใหญ่เหมือนกันค่ะ เฉพาะในกระถางสีส้มใหญ่นี้นะคะ ที่จะเป็นกอเต็มก็คือไม่แบ่ง สิบกอที่หญิงสั่งมาเนี่ย แบ่งได้ประมาณ ถ้าแบ่งก็ได้ยี่สิบกอย่อยเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเลี้ยงไปเข้าไปสักพักหนึ่งนะคะ โตก็สามารถแบ่งได้อีกค่ะ แบ่งปลูกได้อีกนะคะ ขยายให้เต็มพื้นที่เลยก็ได้นะคะ นี่ก็ตกแต่งนะคะ ทั่วร้านเลย ให้ความสดชื่นมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเหนื่อยล้า หรือเวลาที่เราต้องการพักผ่อนรีแลกซ์ เราก็สามารถมองต้นไม้เหล่านี้ได้นะคะ มองลูกค้าไปมองต้นไม้ไป อันนี้บนชั้นลอยค่ะ ชั้นระเบียงร้านที่ลูกค้านั่งฟังเพลงทานข้าวนะคะ หญิงก็จะปลูกในกระถางแบบนี้ เราเลี้ยงโดยการจำกัดพื้นที่เขา เขาก็จะไม่โตเร็วสักเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกันเอาลงดิน ก็จะเลี้ยงแบบนี้ค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ให้เขาเป็นพุ่มน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าเขาเริ่มจะสูง เริ่มจะแตกออกเราก็แบ่งไปนะคะ แบ่งไปปลูกอีก ก็จะให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่หญิงวางไว้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปลูก ต้นหมากเหลืองหรือปาล์มเหลืองของเรานะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อย ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายมากๆเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ ลูกค้าก็ยังไม่เข้าร้าน เราก็มีเวลาปลูกต้นไม้นะจ๊ะ ถ้ามันโตขึ้น ก็ให้กับคนที่สนใจนะคะ ได้ไปเลี้ยงไปปลูกกัน หญิงก็จะนำต้นอื่นที่ สามารถเลี้ยงในร้านเลี้ยงในร่มลำไรได้นะคะ มาทดแทนกันหมุนเวียนกันไปอยู่เรื่อยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิป นี้ก็ชิวๆกันไปกับการปลูกต้นไม้นะคะ ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้สวัสดีค่ะ